เป็นยำที่รวมของเด็ดของตำมั่วไว้ในจานเดียวค่ะ ลิ้นติดไฟค่ะพูดเลย นัว คัก หิวข้าวอ่ะ อยู่ใจกลางเมืองด้วย อยากกินอะไรแบบว่าแซ่บๆอยู่หน้าบิ๊กซีพระราม 4 พอดีเลย บังเอิญบังเอิญคุณผู้ชม อุ้ยกล้องสองมาจากไหนคะเนี่ยตำมั่วไหมคะทุกคน อาหารรสจัดถนัดเรื่องตำตามมิ้นมาเลยค่ะ ร้านเนี่ยเด็ดสุดๆ ถึงแล้วค่ะ ตำมั่วของเรา อุ้ยทุกคนคะที่เมื่อกี้บังเอิญเดินเข้ามาเนี่ยบังเอิญถึงร้านไวมากๆเลยค่ะ แล้วมิ้นก็ได้สั่งเมนูเด็ดๆของร้านตำมั่วไว้เพียบเลย ซึ่งถ้ามาร้านตำมั่วต้องสั่งอะไรคะทุกคนสั่งอะไรคะสั่งอะไรคะตอบค่ะตอบค่ะอุ้ยมีเสียงแบบไกลๆมาบอกว่าตำมั่วนี่เองค่ะ ตำตัวนี้เนี่ยเป็นมะละกอพันธุ์ดำเนินนะคะเราก็มาพร้อมกับกากหมูกรอบๆรวมไปถึงพริกกะเหรี่ยงค่ะ หลายๆท่านบอกว่าความแซ่บของที่ตำมั่วเนี่ยมันคืออะไรพริกกะเหรี่ยงตัวนี้นะคะ ลิ้นติดไฟค่ะพูดเลย ขอเล่าก่อนจะทานได้ไหมทุกคน พูดเลยนะตรงๆเป็นคนวัยเรียนเนี่ยไม่ทานปลาร้าเลย เพื่อนพามาที่ร้านตำมั่วทานหมดทุกอย่างหลังจากนั้นมานะคะ มินก็ทานปลาร้าได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเป็นปลาร้าของตำมั่วเท่านั้นนะคะ ลิ้นติดไฟจริงๆนัว คักเธอ หาอะไรมาดับความแซ่บหน่อย เรามีน้ำลำไยสีทองตัวนี้นะจ๊ะน้ำลำไยนะคะ มีเนื้อลำไยสดๆแบบนี้ด้วย ดูดเข้าไปเลยค่ะ อยากจะแนะนำเป็นไก่ทอดโบราณสูตรแม่น้อยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นไก่กระดูกเดียว ปกติมี 2 อันนี้มี 1 ก็คือลืมปีกแบบเดิมๆไปเลยค่ะ ถ้ามาทานที่ตำมั่วนะคะ แป้งเนี่ยรสชาติดีมากที่แบบว่าครอบคลุมเจ้าตัวไก่อยู่ แต่ข้างในไก่อ่ะคือ juicy chewy มากๆค่ะ ไก่ทอดสูตรแม่น้อยคืออร่อยมากค่ะ ทุกคนสามารถทานได้ในกระดูกเดียวใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าใช้ไก่สดอนามัยจาก CP ค่ะ สดสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานระดับโลกค่ะ โห อร่อยมากตำมั่วก็มีปีกไก่ทอดเช่นเดียวกัน เพราะว่าใช้ไก่สดอนามัยจาก CP ด้วย หมูก็มีเช่นเดียวกันค่ะ กับหมูย่างแจ่วหอมตัวนี้เลยค่ะ มากับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆแบบนี้ เขามีความหอมเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นี่เองค่ะ เพราะว่าใช้หมูดำ CP คุโรบุตะนี่เองค่ะ พรีเมียมทุกคำหอมฉ่ำได้ทุกที่ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่าชอบหมูที่มีความมันแทรกด้วยต้องคอหมูย่างสิคะ ทานเข้าไปนี่ต้องมีความแบบชุ่มฉ่ำแน่นอนผสมผสานกันระหว่างเนื้อหมูแล้วก็มันหมูนี่เองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยก็ใช้หมูสดอนามัยจาก CP เช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนในส่วนของหมูสามชั้นทอดอย่างหมูทอดเจียงไฮ้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะโรยด้วยหอมเจียวรวมไปถึงตรงนี้ค่ะมีน้ำพริกข่านะเจ้าน้ำพริกข่าเนี่ยมาจากไหนเจ้ามาจากทางเหนือนะคะเขาใช้หมูที่มันชุ่มฉ่ำแบบนี้เนี่ยเป็นหมูสดอนามัยจาก CP มันชุ่มฉ่ำขนาดไหนจะชิมให้ดูค่ะ เต็มปากเต็มคำค่ะ ยำรวมพลเป็นยำที่รวมของเด็ดของแซ่บของตำมั่วไว้ในจานเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูทอดเจียงไฮ้หมูยอนครพนมนะคะกุ้งสุกนะคะเส้นมาม่ารวมไปถึงน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของตำมั่วด้วยค่ะ เอ๊ะน้ำต้มต้มมีบ้างไหมคะคุณคะอาหารไทยอาหารอีสานแซ่บๆแบบต้องมีต้มต้มแน่นอนค่ะกับต้มแซ่บหมูสะเดิดตัวนี้เลย เป็นหมูเด้งที่ใช้หมูสดอนามัยจาก CP ค่ะสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเลยค่ะแซ่บมากเด้งขนาดนี้หมูสดอนามัยจาก CP ค่ะเมนูของร้านตำมั่วที่มินสั่งมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเมนูที่อร่อยเด็ดอีกกว่า 80 เมนูเลยค่ะรวมไปถึงว่าร้านตำมั่วเนี่ยมีสาขามากกว่า 100 สาขาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะหรือว่าสนใจที่จะรับข่าวสารไปดูโปรโมชั่นไปดูเมนูต่างๆนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook นะคะตำมั่วต้นตำรับได้เลยค่ะนึกถึงส้มตำนึกถึงตำมั่วนะคะทุกคนขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ
ตำซั่วตำมั่วตำแตงจะมัวเปลืองแรงนั่งตำทำไมคะ
หนูคือใครคะลูก
หนูกินด้วยได้ไหมอะ
ได้มาเลยค่ะมาเลยค่ะยำรวมพลเลยเนาะ
ยา
โอเคจัดไปเลยค่ะอันนี้ตำมั่วทานได้เลยค่ะพริกกะเหรี่ยงนะคะลิ้นติดไฟนะคะน้อง
พี่ไม่เอากากหมูด้วยค่ะ
<laughs>
พี่เมมเอาหมูแดงด้วยค่ะ
เอาได้ค่ะ
เปลี่ยนหมูเป็น <laughs> ชิ้นนั้นได้ไหมอะ
พี่แตงกวามาลากน้องออกไปหน่อยค่ะ